ประชาชนคนไทยทุกคนเมื่อมีความสงสัยที่เกี่ยวข้องกับโควิดหรือเมื่อมีการติดเชื้อโควิดท่านสามารถไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนทุกสังกัดทุกกองทุนที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการประกันสังคมพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านเป็นคนไทยรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณค่ารักษาพยาบาลไปยังหน่วยต่างๆที่ดูแลท่านอยู่แล้วในอัตราที่ตกลงตรงกันทั้งหมดเรียนฝากไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนก็ขอยืนยันให้ท่านเบิกมาซึ่งในอดีตท่านอาจจะกังวลว่าสปสชเนี่ยจ่ายเงินช้าทำให้ต้องไปเรียกเก็บจากชาวบ้านมาก่อนตอนนี้เราได้ปรับระบบแล้วแล้วนะครับให้เบิกจ่ายได้เร็วขึ้นบางครั้งโรงพยาบาลอาจจะมีความกังวลว่าบางรายการอาจจะไม่มีอยู่ในรายการเดิมที่ตกลงกันไว้ก็ขอให้โรงพยาบาลได้กรุณาทำเรื่องเสนอมาสปสชก็จะทำหน้าที่จ่ายให้ท่านชดเชยดังนั้นขณะนี้จึงไม่มีเหตุที่ท่านจะต้องไปเรียกเก็บกับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นส่วนเกินส่วนที่ไม่มีอยู่ในรายการหรือว่าส่วนต่างใดๆทั้งสิ้นครับให้ความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อท่านเป็นผู้สงสัยหรือติดเชื้อโควิดท่านได้รับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายรัฐบาลเป็นผู้ดูแลให้ครับ